เราคิดว่านี่ครูบาอาจารย์หมู่ก็น่าจะออกมาเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ปกป้องพระพุทธศาสนา มันก็เป็นคนละอย่างที่ ช่วงนั้นไม่มีใครออกมาเราเลยแย่แย่ไปแย่มาออกมาเยอะออกมาเยอะไม่ได้มาปกป้องพระพุทธศาสนานี่ นั่นแหละ นี่ประกาศตั้งศาลา เบิกพระเนตรนี่ ดูลองพี่นะดูดิ สร้างอะไรล่ะ สร้าง เบญจวรรณ สร้างอะไรล่ะสร้างพญานาค โอ้จารวัตที่จะทำ ทำไมมาก็สร้างหมูเด้งขึ้นมา ทำไมมาก็จะสร้างหมาเด้งดิ หรือยังไง
สร้างของเจ้า
ฮะ
ผู้เรื่องเขาไปอันเรียกให้เป็นของ เป็นสิริมงคลเขาเลยไปดี
นั่นละเอาไปไปหมาเด้งแล้วก็จบไปตรงนั้นนะ ที่หมาเด้งกับหมาขี้เลียนโอ้ยดูมันน่าเกลียดนะ มันจะออกมาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาดี เห็นไหมล่ะออกมาทำลายศาสนาก็ทำนั่นเลยนะ เดี๋ยวพวกชาวพุทธเราที่แท้จะยอมหรือลูกนะ นั่นมีสักกี่คนล่ะที่เป็นชาวพุทธแท้นั่น นอกนั้นก็เป็นจอมปลอมอย่างนั้นแหละ นี่มันเป็นอย่างนั้นแหละเรียกว่าหมูเด้งป่ะ มันก็หมาเด้งแมวเด้งไปนะ ทำไมก็คนเด้งนะคือมา รุ่นคนเด้งนี่จะไม่ดีกว่าเหรอมันจะได้เงินทองเยอะนั่นนะ อย่างนี้ว่าไง สถานที่มหามงคลเป็นเด้งเป็นเด้าไปหมดเลยเหรอ น่าเกลียดพูดอะไรก็เดี๋ยวจะว่าเราพูดคำหยาบอีกนะ ดูในวัดวารามที่ เอาพวกไปเด้งตลอดตลอดเลยนะ ถ้าหลายๆจ้างเขาไปเด้งเป็นหลายแสนเนี่ยนะ พวกวงดนตรีคณะใหญ่ๆนั่นนะ มันก็คริสตี้ไปด้วยดิ โอ้ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงปราบมาร ปราบนางปราบไอ้ลูกสาวพญามาร นี่ก็เป็นสถานที่ที่ไปเด้งไปอะไรกันแล้วเนี่ยนะ นี่หมูเด้งหมาเด้งคนเด้ง น่าเกลียดไหม โอ้ ไม่รู้ว่าจิตมันเป็นผีตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เห็นไหมล่ะมันออกมางั้น เกิดเลยไม่รู้อะไรต่อเป็นอะไรอ่ะ แล้วหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไปที่ไหนอ่ะ เวลาโยมเขาว่าก็ไปด่าเขาโน่นนี่ เอามาเลยเอามาเลยเงินทองนั่นเอามานี่จะรับเองถ้าใครไม่รับ เห็นไหมล่ะหอบเอา เหมือนก็ออกมาทำลายศาสนาน่ะ โอ้ มันจะเตือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้คนก็ไม่รู้ หรือรู้อยู่ อนุโลมอย่าว่าเลย อนุโลมเนี่ยลงนรกเนี่ยอนุโลมเหรอ นี่เขาเอาบาตรใส่บาตร เต็มบาตร สาธุการด้วยกัน เห็นไหมล่ะ มันคนละโลกคนละเรื่องเลยคนละจักรวาลเลยนั่นแหละคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ทำไมจึงไม่ออกมาเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยทำสังคายนาตลอดร่วมกันที่สามัคคีเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมที่มันเป็นเรื่องอะไรมันต้องไปยุ่งขนาดนั้นนะ มันน่าเบื่อนะ อย่างนี้ในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นไม่ต้องไปพูดถึงนะแต่สร้างบุญมันก็ยังสร้างผิดแล้วมันเดินผิดทางแล้วแล้วมันจะได้บุญได้กุศลยังไง นั่นแหละใจเป็นบุญใจเป็นกุศลมันก็ได้บุญแล้วก็จะว่าใจหลงไหมล่ะ หลงในยาพิษไหมล่ะ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ยาบำรุงกำลังนะเป็นยาพิษแต่ไม่ยอมหลงก็ไปกินยาพิษเข้าไปแล้วจะว่าไงอ่ะหลงไหมล่ะศรัทธาด้วยความหลงมันจะได้บุญได้กุศลได้ยังไงอ่ะ นั่นการศรัทธาต้องมีเหตุมีผลที่ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ อยู่ในปราสาทราชมณเฑียรด้วยดิ นั่นน่ะ เดี๋ยวจะรู้ตอนที่ นอนอยู่กับพระนางพิมพาเลยดิ ทำไมพระองค์จึงจะต้องออกจากพระราชวังที่สง่างาม ที่หรูหราฟู่ฟ้า อยู่อย่างมีความสุขออกเข้าป่าบรรพชาอุปสมบทเนี่ย เข้าสู่ป่า ปงพระเกศา ฉันหนเดียว ไปมาไม่ยอมฉัน เห็นไหมล่ะสัตว์จะต้องสลบสลายสามหนปางใจนั้นไม่ถ้วนนะ ที่พวกเรานี่มันโอ้ ออกมาหน่อยก็เนี่ยศาลานะเป็นบุญมหาศาลนะบุญใหญ่ เหมือนโยมก็พูดจริงไหมล่ะ โยมคนหนึ่งก็ออกมาพูดนั่นก็ฟังอยู่ไหมนั่นนะ สร้างให้หมาขี้เลี้ยนไป นอนเล่นอยู่นั่นเขาว่า โอ้เป็นแสบจริงนะ นี่เราเห็นหลวงนี่วัดไหนล่ะวัดหลวงปู่บุญแดงปิยสโตนี่ ดูเห็นไหมล่ะ สมัยที่เราบรรพชาใหม่ๆ เราเข้าออกนั่นตลอด พอไปกราบท่าน เป็นสิริมงคลมหามงคลเพราะเราบวชใหม่นี่ แล้วผู้ที่จะพาไปบวชจะพาไปบวชนั่นแหละพอเราไปเห็นโอ้ยเราไม่บวชหรอก เราไม่บวชมาแบบนี้เราเลยว่างั้น นั่นแหละตอนแรกไอ้คนที่จะพาเราไปบวชก็จะไปบวชกับหลวงปู่บุญทันนะ เดี๋ยวเจนาเราจริงๆเราจะไปบวชโน่น กับหลวงพ่อสมชาย วัดเขาสุจิมพอไปเห็นอีกโอ้ยไม่ถูกอินิสัยอีกละ เราไม่บวชมาอย่างนี้เราว่างั้นแหละ เราจะไปบวชกับหลวงพ่อสมชายนะตอนแรก โอ้ยไม่ไหวแล้วว่า เราไม่ชอบอย่างนี้เราชอบเงียบๆสงบเงียบเราต้องการเป็นพระอรหันต์เราไม่ได้บวชมาอย่างนี้ เราไม่ได้บวชมาเพื่อสร้างบารมี ในทางที่จะหรูหราฟู่ฟ้าเหมือนทางโลกเขาอะ มันก็เต็มแล้วนี่เต็มโลกเต็มสารแล้วนี่ศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ก็เต็มอยู่นี่จะอะไรกันนักกันหนาล่ะ ไปกราบที่ ท่านี้พระธาตุพนมจุดเดียวก็พอแล้วนี่ ทางด้านเขตทางด้านนั้นนครปฐมกับพระปฐมเจดีย์ก็พอแล้วนี่ปฐมไอ้สมุทรปราการนู่นเต็มอยู่นั่นน่ะจะอะไรอีกล่ะมาภูเขาทองนู่นน่ะ ทางด้านนั้นก็พระแก้วมรกตจะไปกราบอะไรกันนักกันหนา ใช่ไหมล่ะ รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นพลังใหญ่ที่ มันสร้างมากก็แตกแยกสามัคคีกันอย่างนั้นเนี่ย นี่คือความแตกแยกสามัคคีมีหน้าในพระวินัยนี่นะ พระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงอนุญาต ให้สร้างวัดเกินขอบเขต สงฆ์ต้องได้รับอนุญาตจากคณะสงฆ์ อันนี้ไม่ได้ ไปนั่งเล่นอยู่ภูเขานั่นก็ว่าฝันดี มีผีมาบอกเลขก็หลงกลผีอีกกันสร้างวัดปั๊บเลยนั่น อันนี้เรามาอยู่นี่ใหม่ๆก็เหมือนกันนี่เราลืมหมดนี่นะ เราถามว่าศาลานี่ที่สร้างอยู่นี่นี่ สงฆ์ ได้แสดงที่หรือไม่ ถ้าสงฆ์ไม่แสดงที่ เราจะให้สงฆ์แสดงที่ เพื่อประกาศให้กับสงฆ์ทราบว่าศาลาหลังนี้ยังไม่แสดงที่ให้สงฆ์รับทราบนะ สงฆ์เห็นสมควรที่จะรื้อ หรือสงฆ์เห็นสมควรที่จะ บูรณะปฏิสังขรณ์ ก็แล้วแต่อำนาจสงฆ์ละว่าสงฆ์ก็เลยว่าถ้าจะรื้อมันก็ไม่มีเงินสร้างก็ใช้ไปก่อนนะ ว่า ในเวลาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ค่อยรื้อลงใหม่ แล้วค่อยเอาคณะสงฆ์มาแสดงที่แล้วค่อยสร้างใหม่ เมื่อสงฆ์เห็นสมว่าสมควรที่จะยังศาลาหลังนี้นี่ล่างๆหลังนี้อยู่เราก็รักษาไว้นั่นดังที่เห็นนั่นนะ นั่นกุฏิ ทุกหลังเลยนั่นนี่เราลื้อหมดเลยนะ ในกุฏิหลังเดียวที่เราไม่ได้รื้อนะแต่เราสงฆ์ไปแสดงที่ไว้ให้มันพังเสียก่อนค่อยรื้อและค่อยแสดงที่ใหม่ ที่ของตะป่องพักนั่นนั่น นั่นรื้อหมดแล้ว เขาสงฆ์ไม่แสดงที่นี่ มีหน้าเวลาที่คนมาปฏิบัติธรรมจึงเป็นบ้าเป็นบอไปหมดนั่น ไม่เป็นบ้าได้ยังไงล่ะสงฆ์ไม่อนุญาต เป็นสถานที่อัปมงคลไม่ใช่สถานที่มหามงคล เราต้องเข้าใจด้วย นี่อยากทำแล้วก็ทำอยากจะสร้างที่ไหนก็สร้าง โอ้จรพัด นี่ก็เรียกว่าไม่เคารพพระพุทธเจ้า อันนี้เราไม่ทำ นะเขาอยู่ของเราเป็นปกติเพราะเราเป็นพระป่านี่ หลวดมาเราไม่ได้มาก่อสร้างอย่างนี้นั่น เห็นไหมเราว่าหลวงปู่บุญแดนที่พูดค้างไว้เมื่อกี้นั่น ศาลากี่หลังอ่ะ โอ้พัดลมนี่เป็นพันๆอันโน่นนั่น รกร้างไปหมดห้องน้ำยาวเหยียดไปนั่นเป็นหลายร้อยห้องเดี๋ยวนี้ไปดูที่ มันทั้งขยะนั่นน่ะ โรงครัวโรงอะไรก็ตามมันทั้งขยะ พวกเก้าอี้พวกอะไรนี่ผุพังไปหมด ไม่มีใครไปดูแล ศาลานี่พังปลากรกล้างไปหมดเลย แตกแยกกันไปที่หลวงปู่บุญตันนี่ ท่านละขันแล้วนี่มรณภาพแล้วก็ลูกศิษย์ก็แตกกันที่ อย่างนั้นเหลือนี่ พระอาจารย์รูปเดียวนี่อาจารย์จ่ายรูปเดียวมั่งนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ ไปดูวัดที่ในสมัยก่อนนั่นน่ะพระเป็นพันเป็นพันเป็นพัน เดี๋ยวนี้เป็นยังไงเนี่ยไปดูที่มีพระรูปเดียวสถานที่ที่ก่อสร้างเหรอเหมือนที่โยมก็พูดจริงไหมล่ะ หมาขี้เลี้ยนมันไปเกาขี้เลี้ยนมันอยู่นั่นน่ะ ศาลาสองคนได้ไหมมันก็สอนไม่ได้ เห็นไหมล่ะมีหน้าพระพุทธเจ้าจึงตรัส ทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง ศีลห้านั่น สร้างศาลาร้อยหลังพันหลัง เป็นอามิทานนี่ยังไม่เท่าการรักษาศีลห้าเพียงวันเดียว ต่างกันละฟักดีไหมล่ะ แต่นี้บิดเบียนไปหมดเลยละคำสอนของพระพุทธเจ้า ใครเป็นคนทำก็พระเป็นคนทำมัน สร้างศาลาร้อยหลังพันหลัง อานิสงส์ก็ยังไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าภาวนา ภาวนาร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าอำนาจแห่งจิตรวมเท่ากับช้างพับหูงูแลบลิ้น นั่นเห็นไหมล่ะ อย่างนี้เป็นอย่างนั้นเราออกมานี่โอ้ เธอเต็มโลกเต็มสงสารเขา ธรรมะที่เลิศที่ประเสริฐก็ถูกทำลายไปถูกทำลายไป โลกล่างไปเราวันนั้นเราไปดูนี่ บ้านหลวงปู่บุญแดงปุญญโตเนี่ยโอ้ พังหมดเลย เสียดายพัดลม เพดานเป็นหลายพันอันนี้โอ้ย พังนี่ก็พังลงจานแล้วก็พังลง ดูก็เห็นนี่พาลูกไปดูวันนั้น วันนั้นยังก่อสร้างขึ้นอีกนะ ได้สร้างให้ใครดูล่ะ สร้างเป็นถาวรวัตถุ ก็ไม่ได้ว่าแต่ให้มันพอดี เป็นพุทธพาณิชย์ไหมล่ะ สร้างถาวรวัตถุนี้เป็นพุทธพาณิชย์ไหม นั่นน่ะ พุทธพาณิชย์ พุทธทายาทไม่มี เห็นไหมล่ะ มีแต่พุทธพาณิชย์พุทธทายาทไม่มี ทำไมจึงไม่สร้างคน สร้างเครื่องรางของขลัง ออกจำหน่ายจ่ายแจก รุ่นอะไรบ้างนะ นี่สมัยที่เราอยู่ป่า หมู่ไปพูดให้ฟัง จาน้อยจาน้อยว่า เดี๋ยวนี้จตุคาม กำลังดังนะ แต่ละวัดแต่ละวัดสร้างนี่อุ้ย มีเงินมีทองเยอะว่ะ เป็นไงเนี่ยจตุคามเราเลยว่างั้นนะ เลยมาให้ดู มันเป็นยังไงมันลามปามไปถึงไหนล่ะเลยว่างั้นนะ มันจะจตุคามลามปามไปแล้วเนี่ยเราว่างั้นนะ จะสร้างอะไรล่ะ เป็นเดรัจฉานวิชาไหมล่ะเลยว่าอย่างงั้นเฮ้ยนี่พุทธเจ้า พระองค์หนึ่ง ก็เลยมาสร้างกัน จะมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ก็เลยมีข่าวมาดิ เจอข่าวมาปั๊บ แผนจตุคามไปป่ายางที่แต่ภาคใต้นะ ถูกลูกปืนเขา นอนเองแมงอยู่นั่น นั่นแหละช่วงนั้นก็เริ่มเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปไหนล่ะจตุคามจะไม่ไปรักษาหรอเขาว่า ถูกลูกปืนเขาจะเฉยนอนหลับสนิทอยู่นี่เขาว่างั้นเห็นไหมล่ะ <laughs> นั่นแหละมันก็อย่างนั้นแหละ ก็ไม่มีอะไรหลักคำสอนอีก พวกเรามันบิดเบือนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เวลาที่มีครูบาอาจารย์มาบอกมาสอนตามธรรมตามวินัยพวกเราก็กล่าวประมาทจาบย่วงเชีย นั่นเนี่ยเรื่องเขาเรื่องมันจะว่าไงอ่ะ โอ้ เดี๋ยวพระใช้เงินใช้ทองพระขับรถหรูพระกินข้าวตลอดเวลาพระประมาทหลักธรรมหลักวินัยพวกเราก็สาธุการ จะว่ายังไงศรัทธาด้วยความหลงไหมล่ะ ถ้าศรัทธาด้วยความหลงจ้างก็ไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศล การศรัทธาต้องมีเหตุมีผลที่ นั่นแหละเรียกว่าธรรมะมีใจเป็นใหญ่ใหญ่ทางด้านไหนล่ะใหญ่ทางด้านดีหรือใหญ่ทางด้านเลวใหญ่ทางด้านหลงหรือใหญ่ทางด้านมีเหตุมีผล ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าสำเร็จที่ใจสำเร็จทางไหนล่ะ สมมติศรัทธานี่ ถ้าจะกินข้าวแรงผมก็ศรัทธาถ้าจะใช้เงินใช้ทองผมก็ศรัทธา นั่นแหละศรัทธาด้วยความหลงก็ศรัทธาลงมหาเวจีนรกร่วมกันก็เหมือนกับพระเทวทัตนั่น ไม่รู้เลยว่าพระกลุ่มนั้นประมาทหลักธรรมหลักวินัยประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้ทำลายศาสนา นี่จะว่าไง จะอนุโลมเล็กๆน้อยๆใครเป็นคนอนุโลม พระพุทธเจ้าอนุโลมเหรอ นี่พวกเรามันอนุโลมอนุหลวมอนุเละ มันเป็นอย่างนั้น เล็กๆน้อยๆแค่นี้ทำไม่ได้จะไปทำใหญ่ได้ไง หลวงปู่ไม่เคยมีในจิตของลูกที่ดีของพระพุทธเจ้า สากยบุตรชิโนรส มันไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นแต่มันก็ทะเลาะ จะออกลิงออกลายกันนั่นเป็นอย่างนั้น เอาสิ่งที่ดีเลิศสิ่งที่ประเสริฐตามวินัยออกเผยแผ่มันจะตายหรือไง ไปเด้งที่ไหนล่ะหมูเด้งหมาเด้ง อันนี้ก็คนเด้งนี่ ในวัดวารามที่เป็นสถานที่มหามงคล ก็เอาพวกนี้เข้าไปเสีย ห่มเล็กห่มน้อยเข้าไปเสียไปเด้งอยู่นู่นน่ะ เราจะได้บุญได้อานิสงส์ มีมหรสพ สมโภชตลอดคืนว่างั้น จนงานเสร็จ งานใหญ่ในวัดนั้นนั้นนั้นใครเป็นคนทำงาน ในพระพุทธศาสนางานอะไรไม่รู้เลยเหรอ เป็นงานละกิเลสนี่เป็นงานละชั่วทำดีนี่ ไม่ใช่งานอัปปีแบบนั้นนี่ อันนี้มันก็เกิดหมดเลยเต็มโลกเต็มสงสารเต็มวัดวารามนี่ เห็นไหมล่ะ ไหนจะบอกว่าเราประมาทหมู่จาบจ้วงหมู่คณะอุบาสกอุบาสิกาโอ้ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้น เราเห็นความเสื่อมของศาสนาเราจึงออกเทศให้ฟัง เราไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดที่จะบอกว่า ไปว่าหมู่ว่าพวกว่าใครนะ แต่พวกเรามันทำผิดนี่ ก็เอาอะไรมาวัดกันเขาเอาหลักธรรมคำมาคำสอนพระเจ้ามาวัดกันที่จะว่าไง ก็ที่ดูมันก็น่าเกลียดนะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองนี่ ทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าอำนาจศีลมีศีลไหมล่ะ มีความสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจไหมล่ะ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตามอะไรก็จะว่าอีกก็ตามศีลห้านั่นแหละ ตามศีลแปดนั่นแหละตามศีล10นั่นแหละตามศีล224ข้อนั่นแหละ นั่นคือความสำรวมแบบนั้น นั่นมนุษย์ที่แท้สมบูรณ์บริบูรณ์ อันนี้มันไม่เป็นมันที่เราคิดดี พอออกมาแล้วก็ไม่เห็นว่าใครจะมาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาเลยเนี่ย มันก็ทำเหมือนกับเอาอะไรมาเหยียบจ้ำทำลาย เอาสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นมาทับถมหมดเลยนะ นี่เราไม่ว่าทองคำก็คือทองคำนั่นแหละเหม็นเอามูดเอาคูด มาเทราดทองคำล้างออกจากจ้างก็เป็นทองคำเท่าเก่ามันนั่นแหละ นี่พวกเราไม่ยอมดิ คิดว่ามูดคูดนั่นแหละคือสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐนั่น เห็นไหมล่ะได้แต่ละวี่แต่ละวันนี่นั่น เราไม่อยากเข้าไปยุ่งนะ แต่เราสงสารพ่อเรานั่น เราก็ลบพ่อเรานี่ โอ้คนจาดขี้โคลนใส่ เอามูดเอาคูดไปเท ราดพระองค์นี่โอ้ยดูได้มันน่าเกลียดนั่น แล้วทำไมจึงไม่เอาสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่พ่อบอกพ่อสอน ออกมาเผยแผ่ให้เพ่หลายหน่อยเป็นพุทธทายาทหน่อยที่อันนี้เป็นพุทธพาณิชย์ที่ พุทธทายาทไม่มีที่ โอ้มันน่าเกลียดนะ สอนหน่อยที่ สอนตามธรรมตามวินัยหน่อยที่ ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยหน่อยที่